ตอนนี้ผมอยู่ที่เกียวโตกับสะพานอะไรสักอย่าง เดี๋ยวผมไปหาข้อมูลทีหลัง แต่ว่าตอนนี้ผมเจอนี่ครับ นี่ครับกิจกรรมของพวกชาวญี่ปุ่นเขา คนที่นี่นักท่องเที่ยวก็จะ มาเดินตรงนี้กันเดี๋ยวผมจะเดินด้วยนะฮะ นี่ครับ มาทายกันดูว่าผมจะรอดไหมนะฮะ เริ่มเดินกันเลย ไป โอ้ค่อนข้างกว้างนะฮะ มีลูกเต๋าด้วย ลูกเต๋านี่เรา รองเท้าถ้าไม่ดีนี่มันเสี่ยงมากเลยครับ มันเสี่ยง ต่อการลื่นล้มมาก โอ้ดูวิวดิฮะนี่เป็นไง โอ้ มาเรา ข้ามมาต่อครับ ค่อนข้างยาวครับ ก็ถ้าพลาดทีนึงก็จะขายขี้หน้ามากเลยนะฮะ เราก็ไม่ควรที่จะพลาดให้ขายขี้หน้าเขา <coughs> ไม่งั้นเนี่ยมันจะแย่มากเลยครับ เนี่ยดูเขามีบิ๊กแบ็คเขาเตรียมน้ำท่วมไม่ใช่นะไม่ใช่ นี่บรรยากาศเห็นไหม แน่ แล้วผมน่าจะรอดแล้วฮะมันไม่ค่อยมีน้ำแล้ว คนที่รับชมทำไมไม่รู้